การส่ง Alarm ไปทาง LINE Group จากแอปพลิเคชันอื่นที่ไม่ใช่ GENESIS หกสิบสี่ SCADA สามารถทำได้ โดยใช้ LINE Alarm Toolkit นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นเวอร์ชัน LINE Alarm Advanced ซึ่งออกแบบมาสำหรับใช้กับทั้ง GENESIS หกสิบสี่ SCADA และแอปพลิเคชันอื่น ๆ ได้ด้วยนะครับ เช่น OPC Data Logger หรือแอปพลิเคชันอื่น ๆ ที่ส่งข้อมูลเก็บมาไว้ใน Database เอส คิว แอล ของ Microsoft ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเลือกตรงนี้นะครับ ใน LINE Alarm Toolkit ต้องเลือก Use Advanced Message อันนี้คือสำหรับแอปพลิเคชันอื่นที่ไม่ใช่ GENESIS หกสิบสี่ หรือแม้กระทั่ง GENESIS หกสิบสี่ ก็ได้นะครับ จากนั้นเราไปดูว่าตารางของ Data Log ของเรานะที่เก็บข้อมูลไว้เพื่อที่จะส่งข้อความไปทาง ไลน์นะชื่อว่าตารางอะไร หรือถ้าใครยังไม่มีก็สามารถสร้างตารางขึ้นมาได้แล้วให้แอปพลิเคชันเนี่ยส่งข้อมูลเข้ามาไว้ใน Table นี้นะครับ ข้อมูลที่ส่งเข้ามาไว้ใน Table นี้จะถูกส่งไปที่ LINE Group ทันทีนะครับ วิธีการทำดังนี้นะครับ ถ้าท่านใดที่มี Data Log อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องสร้างตารางขึ้นมาใหม่นะครับ สามารถใช้ Data Log ใน เอส คิว แอล Server ของตัวเองได้เลยนะครับ ในตัวอย่างนี้สมมุติว่าผมยังไม่มีตารางข้อมูลอยู่นะครับ ผมสร้างขึ้นมาใน Database ที่ชื่อว่า เอ ดับเบิลยู เอ็กซ์ สมมุตินะครับ ผมคลิกขวาตรง Database แล้วก็เลือกแตกกิ่งเข้าไปก่อนนะครับ ขอไปแตกกิ่งเข้าไปก่อน แล้วก็เข้าไปที่กิ่ง Table คลิกขวาเลือก New Table สมมุติว่าตารางของผมเนี่ยก็จะมีพวกวันที่เวลานะครับ เป็น date time ผมตั้ง data type เป็น date time ไว้ นี่พิมพ์ผิดนะครับ แล้วก็มีค่าข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะครับ เช่นเป็น วี หนึ่ง สมมติว่าเป็น float แล้วก็มีคอลัมน์เก็บ message ที่จะให้แจ้งเตือนนะครับ เป็น nvarchar ห้าสิบ สมมตินะครับ จากนั้นผมเซตตัวนี้ให้เป็น primary key ตัว date time จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ถ้ามีก็จะสะดวกในการค้นหาข้อมูล ทีนี้เราเซฟตารางนี้ อันนี้เป็นตารางง่ายๆ เช่น ผมตั้งชื่อว่าเป็น alarm แล้วก็ test จากนั้นก็คลิกโอเคนะครับทีนี้ refresh ตรงกิ่ง table คลิกขวา refresh จะเจอ alarm test ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ คลิกขวาอีกทีหนึ่ง แล้วเลือก edit top สองร้อย row เพื่อทดสอบป้อนข้อมูลเข้าไปแล้วดูว่ามันจะส่งไปทาง LINE ได้ไหมนะครับ ใน LINE Alarm Toolkit ของเราเราต้องสร้าง LINE Token ขึ้นมาก่อน มีวิดีโอที่เกี่ยวข้องอยู่นะครับในการสร้าง LINE Token ของผมเนี่ยนะครับ ลองเข้าไปดู พอสร้าง LINE Token แล้วเราเอามาใส่ตรงนี้นะครับ จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นชื่อ Database ของเรานะครับ อันนี้เป็นชื่อ เอ เอส คิว แอล Server พร้อมกับ Instance นะครับ ก็ดูได้จากไหน ดูได้จากนี้ ถ้าอยู่ในเครื่องอื่นก็เป็น ไอ พี address นะครับ ตัวคำว่า local เนี่ยจะเป็น ไอ พี address local ที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยนะครับ เป็น ไอ พี address เวลาเราพิมพ์ ไอ พี ก็พิมพ์เข้าไปแทนคำว่า local ที่อยู่ในวงเล็บได้เลย หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อของตาราง ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นี้ หรือว่าตารางเดิมที่มีอยู่ที่เราจะให้ส่งข้อมูล ถ้ามีข้อมูลใหม่เข้ามาเมื่อไหร่นะครับ จะส่งไปทางไลน์ให้เราอัตโนมัติ นี่ชื่อของตารางนะครับ Alarm test ก๊อปมาอ่าโอเคครับ และอย่าลืมใส่ LINE Token ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ Windows Authentication ให้เลือก Use เอส คิว แอล Authentication แล้วก็ใส่ User แล้วก็ Password เข้าไปนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะคลิกปุ่มสีเขียวนี่นะครับ เราลองมาดูตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น syntax นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างก็ให้เว้นบรรทัดก่อนนะครับ เพราะว่าหัวบรรทัดเนี่ยมันจะเป็นชื่อของ Line Notify ที่เราสร้างไว้นะครับ จากนั้นอันนี้สมมติยังไม่มีอยู่อ่ะผมลบทิ้งไปทั้งหมดก็กดปุ่มเคลียร์ตรงนี้นะครับ ตอบโอเคสมมุติว่าเราจะให้เว้นบรรทัดก่อนนะครับ ก็คลิก new line นะครับเมื่อเว้นบรรทัดแล้วเราจะต่อด้วยข้อมูลอะไรนะครับ ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไปพิมพ์เข้าไปเลยครับ แล้วก็จะเว้นบรรทัดหรือไม่เว้นบรรทัดก็ได้ เช่นผมเว้นบรรทัดก็ enter มา อันนี้คือการเว้นบรรทัดใน line นะครับ แต่อันนี้คือการเว้นบรรทัดใน text box ตัวนี้นะครับ ทีนี้คอลัมน์อะไรบ้างที่เราจะส่งไปนะครับ มี date time วี หนึ่ง message สมมติเราจะส่ง date time วี หนึ่ง และ message ทั้ง สาม คอลัมน์นี้นะครับ ก็มาเอาถ้ามันเป็นคอลัมน์นั้นมันเป็น time นะครับ เราต้องเลือกตรงนี้ครับ time ปุ่ม time ตรงนี้ คลิกเข้าไป แล้วก็จะเห็นว่าใน bracket ตรงนี้ bracket นะครับ ตรงนี้ จะมีคำว่า time อยู่นะฮะ เราต้องเปลี่ยนเป็นชื่อคอลัมน์ของเรา เช่นคอลัมน์ของเราคือ dt เราเปลี่ยนเป็น dt นะครับ สัญลักษณ์ bracket เนี่ย bracket เนี่ยหมายถึงอันนี้เป็นชื่อของคอลัมน์นะครับ อ่า แล้วก็บวกด้วยอะไรต่อนะครับ อ่าอันนี้เป็นเวลานะครับ อันนี้เป็นเวลา สมมติเราเว้นบรรทัด เราก็ใส่ new line นี่เว้นบรรทัดนะครับ ทีนี้เราจะใส่อะไรต่อ สมมุติว่าเราจะใส่ text เราก็กดปุ่ม text ตรงนี้ text ที่เราต้องการใส่เข้าไป เช่น เป็นคำว่า value นะครับ เป็นคำว่า value แบบนี้ value หรือเคาะวางไว้สักนิดหนึ่งอ่า value แล้วก็บวกด้วยอะไรนะครับ ค่าข้อมูลค่าของคอลัมน์ที่มันเป็นตัวเลข เราใช้คอลัมน์ number นะครับ คลิกเข้าไป เราก็จะเห็นตัว bracket ชื่อว่า number ให้ใส่ชื่อของตัวคอลัมน์ที่เป็นตัวเลขของเราเนี่ยเนี่ยคอลัมน์นี้ วี หนึ่ง นะครับผม อันนี้สำหรับคอลัมน์ที่มันเป็นตัวเลขนะครับ เราต้องใช้ปุ่มคอลัมน์ number วี หนึ่ง แล้วก็บวกด้วยอะไรนะครับ บวกด้วย new line จากนั้นจะเป็น message ของเราซึ่ง message มันไม่ใช่คอลัมน์ที่เป็นตัวเลข มันเป็นคอลัมน์ธรรมดา เราก็คลิกตรงคอลัมน์ตรงนี้อ่าแล้วเราก็ใส่ชื่อคอลัมน์เข้าไป ชื่อคอลัมน์ของเราคือ message ตรงนี้นะครับที่เป็นข้อความคอลัมน์ตัวที่สามเนี่ยนะครับ ผม copy มา แล้วมาใส่ในนี้ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็กดปุ่ม create line alarm ตรงนี้ ซึ่งมันจะสามารถใช้ได้เฉพาะเวอร์ชันจริงเท่านั้นนะครับ เวอร์ชันฟรีไม่มีไม่มีฟีเจอร์นี้นะครับ อันนี้เนี่ยที่เป็น Advanced Message เนี่ยใช้ได้เฉพาะเวอร์ชันจริงเท่านั้นนะครับ เพราะนั้นถ้าท่านต้องการที่จะใช้งานกับแอปพลิเคชันอื่นๆ ต้องมี license นะครับ แต่ถ้าใช้กับ GENESIS หกสิบสี่ สามารถใช้เวอร์ชันฟรีที่เป็น Message ธรรมดา แล้วก็มีข้อความ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ดี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ต่อท้ายนะครับทีนี้ผมกดปุ่ม Create Line Alarm ตรงนี้ อ่า value เนี่ย value มี error อยู่นะครับ มันไม่มีเครื่องหมายบวกอ่า มันไม่มีเครื่องหมายบวก เราลืมเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็ลืมเครื่องหมายบวกตรงนี้ด้วยนะ ทุกๆบล็อกจะต้องมีเครื่องหมายบวกนะครับอ่ะทีนี้ create อีกทีหนึ่งโอเค ได้ละ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราลองทดสอบดู ก็โดยการกรอกข้อมูลเข้าไป เช่น กรอกวันที่เวลา สองศูนย์สองสี่ นะครับ เดือนมีนาวันที่ ยี่สิบ เวลา สิบสอง ห้าเจ็ด สิบสอง ห้าเจ็ด แล้วก็ค่าข้อมูลเช่นเป็น แปดสิบแปดจุดเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ message message จะให้แจ้งเตือนว่าอะไรนะครับ เช่นแจ้งเตือนว่านี่คือการ test แบบนี้ แล้วก็กด enter หรือว่ากดลูกศรขึ้นลงบนแป้นพิมพ์นะครับ อันนี้ลูกศรขึ้นลงบนแป้นพิมพ์ อ่ะก็จะเป็นการอัปเดต ทีนี้ไปดูไลน์ของเรานะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีข้อมูลเข้ามา เห็นไหมมีไลน์ส่งมาแล้วทางไลน์กรุ๊ปของเรานะครับ ก็ตามข้อมูลที่อยู่ใน สาม คอลัมน์นี้เลย นี่นะครับ นี่นี่เป็นคอลัมน์แรก นี่คอลัมน์ที่สอง อันนี้คอลัมน์ที่สามอ่ะลองอีกทีสิ สองศูนย์สองสี่ ศูนย์สาม สองศูนย์ สิบสองเอ่อสิบสามนาฬิกายังไม่ถึงนะครับ แล้วก็ค่าข้อมูล หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็ this is a test โอเค ทีนี้ลองดูนะครับ อ่า เนี่ยครับ ก็จะมีไลน์ส่งมาอย่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ